กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยออมสินประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยออมสินทุกงวดนะครับ
ผลหวยออมสินประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับเลขท้ายหกตัวออกครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกสี่ศูนย์หกศูนย์ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หกศูนย์ศูนย์หนึ่งเลขท้ายหกตัวออกครั้งที่สองเลขที่ออกเก้าศูนย์แปด แปดเก้าสอง เก้าศูนย์แปด แปดเก้าสองเลขสามตัวบนออกศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งเลขสองตัวล่างออกเก้าสอง เก้าสองฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยออมสินประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับเลขท้ายหกตัวออกครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกสี่ศูนย์หกศูนย์ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หกศูนย์ศูนย์หนึ่งเลขท้ายหกตัวออกครั้งที่สองเลขที่ออกเก้าศูนย์แปด แปดเก้าสอง เก้าศูนย์แปด แปดเก้าสองเลขสามตัวบนออกศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งเลขสองตัวล่างออกเก้าสอง เก้าสองฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยออมสินประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับเลขท้ายหกตัวออกครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกสี่ศูนย์หกศูนย์ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หกศูนย์ศูนย์หนึ่งเลขท้ายหกตัวออกครั้งที่สองเลขที่ออกเก้าศูนย์แปด แปดเก้าสอง เก้าศูนย์แปด แปดเก้าสองเลขสามตัวบนออกศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งเลขสองตัวล่างออกเก้าสอง